นะครับก็ตักใส่จานครับผม ง่ายๆครับใช้เวลาผัดแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับผัดแค่สามนาทีก็เสร็จแล้วนะครับผักห้าบาทครับหมูสามสิบนะครับก็ได้จานโตๆเลยครับผัดดอกกระหล่ำใส่หมูนะครับผม
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาผัด ดอกกระหล่ำใส่หมูสับกันนะครับผมช่วงนี้นะครับดอกกระหล่ำราคาถูกมากนะครับเป็นผักตามฤดูกาลนะครับเราก็มาผัด ดอกกระหล่ำทานกันดีกว่าครับวันนี้ครับเชื่อไหมครับอันนี้ซื้อจากตลาดห้าบาทครับผม เพื่อนๆรีบไปซื้อเลยนะครับตอนนี้ถูกมากครับผมมาผัดกับหมูหมูสามสิบบาทเองครับผม นี่ครับแล้วก็มีกระเทียมกลีบนะครับแล้วก็ พริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูนี่ก็เก็บจากหลังบ้านนะครับไม่ได้ซื้อครับผม ครับผมหั่นกระหล่ำดอกเสร็จแล้วนะครับเราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนมาผัดนะครับผมช่วงใบนะครับก็สามารถนำมาทานได้นะครับผมเราก็ผัดรวมกันได้เลยนะครับผมครับผมเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยครับผมครับเริ่มกันเลยครับผมก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันพืช จากนั้นก็ นำกระเทียมกลีบนะครับที่เราทุบเมื่อสักครู่นะครับลงมาเจียวให้หอมก่อนครับ พอกระเทียมเจียวเริ่มหอมนะครับเราก็ใส่หมู ใส่หมูบดนะครับหรือว่าหมูสับนะครับลงไปครับผม ใส่ซอสน้ำมันหอยครับ ซอสน้ำมันหอยนะครับก็ ใส่พอประมาณนะครับ ก็กะกะเอานะครับเพื่อนๆตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรสนะครับผมใส่ลงไปด้วยครับ เพื่อนๆจะใส่ผงชูรส หรือว่าผงนัวนะครับใส่ลงไปด้วยก็ได้นะครับผม นะครับถ้าทานนะครับผงชูรสกับผงนัวนะครับก็ใส่ลงไปได้นะครับถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ครับ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับผมเล็กน้อยครับนี่นะครับก็ใส่ให้พอรสชาติกลมกล่อมนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ผัก นะครับ กะหล่ำดอกของเรานะครับก็ใส่ลงไปได้เลยครับ ครับ น้ำแห้งก็เติมน้ำเล็กน้อยนะครับ ใส่ซีอิ๊วหวานนะครับเพื่อให้สี เข้มข้นน่าทานมากยิ่งขึ้นครับผม ก็ใส่ซีอิ๊วหวานนะครับเล็กน้อยครับ ท้ายด้วยพริกขี้หนูครับนี่นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับผัดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับผม ผัด อ่า ผัดดอกกระหล่ำนะครับของเรานะครับแป๊บเดียวครับ นะครับก็ตักใส่จานครับผม ง่ายๆครับใช้เวลาผัดแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับผัดแค่สามนาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ประหยัดนะครับเมนูนี้นะครับผมก็ผักห้าบาทครับหมูสามสิบนะครับก็ได้จานโตๆเลยครับผม ถ้าไม่ชอบใส่หมูก็ ผัดผักเปล่าๆก็อร่อยแล้วครับผมเมนูง่ายๆครับ ครับก็ฝากด้วยนะครับเมนูดีๆนะครับผมผัดดอกกระหล่ำใส่หมูนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม ซับสไครบ์นะครับผมก็ครัวบ้านนอกครัวบ้านๆนะครับผมแล้วอย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับถ้ามีการแจ้งเตือนนะครับเราจะได้กลับมาเจอกันอีกครับผมคลิปดีๆมีให้เพื่อนๆได้ชมตลอดนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ